สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้สายเสิร์ชไซส์ใหญ่ๆคุณผู้ชมอลังการงานสร้าง เอื้องสายเสิร์ชอินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียหรือมาเลเซีย เป็นไม้แบบว่าพุ่มใหญ่มากคุณผู้ชม เลี้ยงกี่ปีถึงจะได้ขนาดนี้ แตกหน่อหลายลำเลยนะครับ นี่คุณผู้ชม กอคือแบบว่า ใหญ่ๆเลยทีเดียว ชุดนี้เขาออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกไปหมดแล้ว แต่ว่าไม้กอใหญ่ๆแบบนี้ ค่อนข้างหายากนะครับ อันนี้คือ3กอนะคุณผู้ชมวางบนโต๊ะคือแบบว่า เต็มพื้นที่เลยทีเดียว เอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูว่าผม เปลี่ยนใส่กระถางไม้แล้วก็ออกดอกสวยขนาดไหน ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ วันนี้เรามาขายกันในราคาถูก 850 บาท คุณผู้ชม ถ้าไปซื้อในงานหรือซื้อในร้านนะ หลักพันขึ้นแน่นอน ผมเคยไปถามในงานขายกล้วยไม้อะ มีแค่ 2-3 ลำคุณผู้ชม 300 บาท อันนี้คือถ้าใคร อยากจะขยายกอนะครับ ดึงออกจากกระถางแล้วก็ ตัดขยายได้เลยนะครับ ได้อีกหลายกระถางเลยได้5กระถางเลยนะผมว่านะ น่าจะตัดได้5กระถาง แต่ถ้าใครชอบอลังการคือกระถางเดียวแบบฟูๆดอกฟูๆเลยก็ จัดไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ส่วนมาชุดนี้เป็น เอื้องจักจั่นนะครับ จักจั่นเป็นกล้วยไม้ป่าที่เลี้ยงแล้ว คุณผู้ชมสวยมาก ซื้อไม้ดิบไปเลี้ยงกว่าจะได้ขนาดนี้คุณผู้ชม 3 ปีต่อให้เลย 3 ปีก็ไม่เท่า แต่วันนี้เป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วนะครับเนาะ สมบูรณ์ยอด พร้อมแตกกออลังการ ขายกระถาง 180 บาทเท่านั้น นี่คุณผู้ชมเอื้องจักจั่น เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับ เอื้องจักจั่น นี่คุณผู้ชมอันใหญ่มาก สวยๆเลย พวกนี้เป็นรากอากาศนะครับเนาะ แตกรากง่าย เอาไปเกาะต้นไม้ได้เลย สวยงามนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นเอื้องกุหลาบแม่เมยนะครับ นี่กุหลาบแม่เมยก็งามมาก เป็นกล้วยไม้ป่าแล้งนะ อันนี้เลี้ยงในระบบฟาร์ม สวยฟื้นหมดแล้วครับ แล้วก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณผู้ชมซื้อไม้ดิบไปเลี้ยง ผมต่อให้เลย2ปีก็ไม่เท่านี้ อันนี้คือสมบูรณ์แล้วพร้อมให้ดอกแล้วนะครับเนาะ พฤษภาคมนี้ออกดอกแน่นอนเอื้องกุหลาบแม่เมย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับ นี่ต้นนี้ก็สวยเป็นหวีเลยกุหลาบแม่เมยนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นเอื้องคำป๊อกลาวนะครับคุณผู้ชมทิ้งใบหมดแล้วลำอ้วนมาก ลำเท่านิ้วชี้นิ้วโป้งเลยนะครับนี่เขาทิ้งใบหมดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูเอื้องคำป๊อกลาว กระถาง180 บาทเท่านั้นนะครับสนใจกล้วยไม้ก็โทรมาได้เลย 0882721656 แอดไลน์ก็ขึ้นเบอร์เลยขึ้นเพื่อนเลยนะครับเพิ่มเพื่อนมาได้เลย ส่วนอันนี้จะเป็นม้าวิ่งคุณผู้ชมม้าวิ่งน่ารักมากม้าวิ่งคือแบบว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงใส่กระถาง เป็นพุ่มเลยนะครับนี่ ม้าวิ่ง ม้าบิน ม้าวิ่งม้าวิ่งน่าจะเป็นม้าวิ่งนะครับนะ สวยน่ารักดูต้นคือแบบว่า ซ้อนกันเป็นตับเลยเขาเลี้ยงกันได้ไงเนาะ ผมเลี้ยงกล้วยไม้ยังไม่เท่าขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมเขาจะเลี้ยงกัน ดูแลดีขนาดไหนเนาะ พวกนี้เป็นกล้วยไม้ป่าทั้งหมดนะคุณผู้ชมไม่ใช่ไม้ผสมไม้เพาะนะ ดูเลี้ยงขนาดนี้จะ ใช้เวลากี่ปีน่ะ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ 0882721656 ม้าบินเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอันนี้เป็นกล้วยไม้ ไอยเรศนะครับไอยเรศนะ ปลายต้นฝนนี้ก็จะแทงดอกแล้วนะครับหลังเมษาขึ้นไปนี่ก็คือจะเป็นฤดูของ ไอยเรศแล้วนะครับนี่สวยงามมาก กระถางละ180 บาทนะครับ ไอยเรศนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เอื้องเงินนะครับนะ เอื้องเงินก็งามงามคุณผู้ชม ต้นยาวมากแล้วก็กำลังออกดอกอันนี้เป็นเอื้องเงินธรรมดานะครับนี่ อันนี้สองกระถางคือต้นยาวมากแล้วก็ดอกออกเต็มข้อเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับเอื้องเงินนี่งาม ฟื้นหมดแล้วคุณผู้ชมเอาไปซ้อนกระถางแกะลวดออก แล้วจับกระถางตรงนี้ยัดเข้าไปใส่กระถางไม้หรือกระถางที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็เสริมด้วยกาบมะพร้าว เขาก็จะงาม อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร คือมันสวยดีจริงๆสวยแต่สวยต้นนะแต่ดอกนิดเดียวคล้ายๆเอื้องตะขาบนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะ เกล็ดนิ่มคุณผู้ชมเกล็ดนิ่ม สวยมากฟูๆเลย ใบจะเป็นแบบว่าหยักๆใบเรื่อยนี่นะครับนี่180 บาทคุณผู้ชม สวยงาม อลังการ ใครที่ชอบความอลังการนะแนะนำเลยนะใส่เสิร์ชเนี่ยคุณผู้ชมไม่มีแล้วนะ หมดแล้วคือหมดเลยนะครับของผมไม่มีแล้วขอได้มาแค่นี้ คือถ้าใครที่ชอบเอาไปขยายนะคุณผู้ชม ตัดตัดตัดแบ่งโอ้โห คุ้มสุดๆ850 บาท ถ้าไปซื้อในงานไม่เชื่อผมนะ 1,500 ขึ้นไม่ก็ 2,000 วันนี้มาแบบ สวยงามอลังการนะคุณผู้ชมสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ 0882721656 ดูความใหญ่ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับมีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้ เอื้องผึ้งกำลังจะบาน สวัสดีครับสวัสดีครับ